ตอนวิญญาณนักโทษประหารแห่งวัดพลับพลาชัย วัดพลับพลาชัย เป็นอารามหลวง เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เมื่อก่อนคนในย่านพลับพลาชัยเยาวราชเรียกกันสั้นๆติดปากว่า วัดโคกหรือวัดคอกคล้ายๆกับวัดยานาวา วัดโคกในเขตป้อมปราบนี้สร้างมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาในแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์แต่ในขณะนั้น วัดนี้ไม่มีบันทึกที่แน่ชัดถึงชื่อที่แท้จริงของวัดที่สร้างในบางกอกที่นี้ มาจนกระทั่งเข้าสู่ยุครอยต่อปลายกรุงศรีอยุธยา และต้นกรุงธนบุรี เราจึงได้ทราบจากพระราชวงศาวดารกรุงเก่าที่บันทึกไว้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นว่าเจ้าพระยาจักรีหรือพระยศเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อครั้งยังเป็นทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสิน ว่าพระองค์โปรดให้ทำนาที่ทะเลตมซึ่งมีลักษณะเป็นโคกใหญ่และรับสั่งให้ตั้งคอกวัวไว้ที่นี่ด้วย ดังนั้นวัดนี้จึงมีชื่อสามัญจากสภาพของโคกและคอกวัวณที่นี้ วัดโคกหรือวัดคอกนี้ เป็นวัดที่ประกอบสังฆกรรมให้กับชาวไทยและชาวจีนในบริเวณนั้นมานานร่วม100 ปี จวบจนกระทั่งเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงทรงได้เปลี่ยนนามของวัดใหม่นี้ให้เป็นวัดพลับพลาชัย และทรงรับเป็นอารามหลวงในสายมหานิกาย และต่อมาวัดก็ขยายกิจกรรมสงฆ์จากเดิมที่มีเพียงการทำสังฆกรรมสงฆ์ ในหมู่สงฆ์และพุทธบริษัทแล้ว ก็ยังเปิดให้มีโรงเรียนวัดพลับพลาชัยในบริเวณวัดอีกด้วย ตามคำบอกเล่าว่าไว้ว่าวัดพลับพลาชัยหรือวัดโคกอีแร้งเดิมนั้นเป็นที่ประหารนักโทษ จากจดหมายเหตุของจมื่นเก่งศิลป์หรือหรุนซึ่งรวมพิมพ์อยู่ในหนังสือประชุมพงศาวดารภาคที่ 8 แต่บันทึกเพียงสั้นๆว่า ปีมะเส็ง จศ 1243 วันเสาร์แรม7ค่ำเดือน11 ประหารชีวิตอีเมียพระบันพาเอาไม้ตำอีเล็กท่าตาย ในหนังสือราชกิจจานุเบกษาฉบับพิเศษที่ผู้เขียนเก็บเรื่องอีอยู่มาเรียบเรียงท้ายสุดของเรื่อง ได้ลงข่าวประหารชีวิตอีอยู่สั้นๆว่า ข่าวการประหารณวันเสาร์เดือน11แรม7ค่ำ เจ้าพนักงานกรมพระนครบาลได้เอาตัวอีอยู่ผู้ร้ายลงพระราชอาญา3ยก90ที แล้วเอาตัวไปประหารเสียที่วัดพลับพลาชัย และได้เอาตัวไอ้ฮานไอ้สด อีเทียนผู้ช่วยอีอยู่ที่ทำกับอีเกลี้ยงจนตายนั้น ลงพระราชอาญาคนละ2ยก60ที แล้วเอาตัวจำไว้ในคุก และได้เอาตัวไอ้เอี่ยมไอ้เทืองไอ้ลาไอ้ยื้อผู้สมรู้รอบเอาศพอีเกลี้ยงไปฝังและยังช่วยป้องกันมิให้สัปเหร่อตรวจตราลงพระราชอาญาคนละ30ทีที่หน้าหับเผยนั้นเสร็จแล้ว ในกรุงเทพตื่นเต้นตกใจกันมาก เพราะเกิดฆาตกรรมอันน่าสยดสยองเกิดขึ้นรายหนึ่ง ผู้ต้องหาเป็นภรรยาของชายผู้มีตระกูลคนหนึ่ง ได้กระทำการฆาตกรรมคนรับใช้ของตนเอง มีหลักฐานอยู่พร้อมมูลว่า ความหึงหวงเป็นเหตุ และผลที่เกิดขึ้นก็คือการฆาตกรรมอันโหดร้าย ไร้มนุษยธรรมที่สุดครั้งนี้ ในที่สุด ได้มีการพิจารณาคดีจนเรียบร้อยและพิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งปกติไม่ค่อยได้เต็มพระทัยในการลงพระปรมาภิไธยในคำสั่งประหารชีวิตนัก ก็มิได้ทรงรีรอในคดีรายนี้ ตามธรรมเนียมการประหารชีวิตจะต้องนำหญิงนักโทษจำโซ่ตรวน ไปเดินร้องประจานความชั่วร้ายและโทษทัณฑ์ของตนเสียก่อน จึงจะประหาร3 วัน ในการประหารนักโทษนั่งอยู่กับพื้น ที่คอมีท่อนไม้ยาวๆผูกกระหนาบทั้งสองข้าง และยังมีท่อนไม้สั้นสอดขวางระหว่างไม้ทั้งสองท่อนอีกทีหนึ่ง อยู่ที่ใต้คางท่อนหนึ่ง จนยื่นศีรษะออกมาไม่ได้ ปลายไม้นั้นยาวจนถึงพื้นไอ้ข้อมือนักโทษใส่กุญแจเหล็ก และข้อเท้าก็ตีตรวนล่ามโซ่ไว้ นักโทษนั่งก้มหน้าดูพื้น มีครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นที่เหลียวไปมองรอบๆดูคล้ายกับจะมีการให้ยาระงับประสาทอย่างแรงแก่นักโทษด้วยเพราะดูนักโทษซบเซาแทบจะไม่รู้สึกตัวเอาเลย มีเพื่อนหญิง3 คนนั่งอยู่รอบข้างคอยพูดปลอบประโลมไม่ให้ตกใจกลัว และบอกว่าอีกไม่ช้าก็จะได้เป็นสุขแล้ว นอกจากนั้นมีพระองค์หนึ่งเทศอยู่ตรงหน้า แต่นักโทษไม่สนใจฟังแม้แต่น้อย ส่วนที่น่าสงสารที่สุดของนักโทษคือหลัง เพราะหล่อนถูกเฆี่ยนอย่างแรงที่สุดด้วยเชือก3 ยกมาแล้วเป็นจำนวน90 ที ซึ่งนับว่าเป็นการลงโทษอย่างหนักที่สุดที่เคยมีมา และเป็นการลงโทษขนาดหนัก ที่หลายคนถึงกับไม่รอด ผู้คุมนักโทษมีทหารคุ้มกันอีกชั้นหนึ่ง นำนักโทษออกมาจากศาลาเมื่อเวลาบ่าย 3 โมงตรง ทหารต้องไปยืนกั้นคนให้มีที่ว่างไว้ตรงกลางเพื่อให้เป็นที่นั่งของนักโทษ เจ้าหน้าที่ที่ถอดขื่อคาที่สวมคอนักโทษออก ให้หันศีรษะได้สะดวกแล้ว ออกคำสั่งให้นักโทษนั่งลงกับพื้นหันหลังให้เสาไม้เล็กๆ2 ต้น เพชฌฆาตคนหนึ่ง ตรงเข้ามามัดตัวและแขนนักโทษติดไว้กับเสา2 ต้นนั้น มีเพชฌฆาตทำหน้าที่ประหารถึง6 คนด้วยกันทุกคนใส่เสื้อแดงติดดอกไม้สีทองที่ชายเสื้อ และใส่หมวกแดงที่หน้าผากเจิมด้วยฝุ่นหรือดินสอพองสีขาว เมื่อเพชฌฆาตคนแรกผูกนักโทษติดกับเสาแล้วก็เตรียมตัวตัดศีรษะ โดยการตัดผมยาวของหญิงนักโทษนั้นออกเสียก่อนเพื่อให้มองเห็นคอได้ถนัด ต่อจากนั้นก็หยิบดินเหนียวมาคลึงกับฝ่ามือ แล้วแบ่งออกเป็นก้อน ส่วนหนึ่งเอาอุดหูนักโทษไว้เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งอุดจมูกนักโทษ แล้วเอาดินเหนียวอีกก้อนแปะไว้ตรงตำแหน่งที่จะลงดาบ ตลอดเวลาที่เตรียมการอยู่นี้ หญิงนักโทษก็จะตะโกนร้องอยู่ว่าฆ่าฉันเสียเร็วๆฆ่าฉันเสียเร็วๆ ต่อจากนั้น ก็มีการรำดาบก่อนประหาร พวกเพชฌฆาตพากันเดินไปอยู่ไม่ไกลจากนักโทษ แกว่งดาบอยู่ไปมาแล้วรำดาบถอยหน้าถอยหลังสักครั้งหรือสองครั้ง แล้วเพชฌฆาตที่หนึ่งก็วิ่งเข้ามาฟันอย่างแรงทีเดียว ศีรษะขาดเลือดพุ่งออกจากร่างที่ไม่มีหัวราวกับน้ำพุ ส่วนหัวก็กลิ้งตามพื้นดินผู้คนเริ่มทยอยออกไปกันอย่างช้าๆมีเสียงพูดกันพึมพำว่า มันได้รับผลกรรมของมันแล้ว ไม่มีคำพูดแสดงความสงสารหญิงคนนั้นสักคำเดียวแม้แต่ในหมู่ญาติพี่น้องของหล่อนเองก็ไม่มี พวกเพชฌฆาตได้จัดการทำธุระให้เสร็จต่อไป แทนที่จะถอดโซ่ตรวนรอบข้อเท้าหญิงผู้ตายออก เขากลับตัดข้อเท้าออกโซ่ตรวนก็หลุดออกมาเองแล้วจึงตัดร่างออกเป็นชิ้นๆแล่เนื้อออกจากกระดูกเช่นเดียวกับศพที่วัดสะเกต ตับไตไส้พุงก็ทิ้งไว้ให้เป็นทานแก่ฝูงแร้งกา แต่ศีรษะผู้ตายเอาไปเสียบไม้ไผ่ลำยาวปักประจานไว้ ให้มองเห็นได้ไกลๆตามที่เคยปฏิบัติกันมา วัดโคกอีแร้งนั้นจึงมาจากตำนาน ที่วัดเคยถูกใช้เป็นลานประหารนักโทษ ทุกครั้งที่มีคนตายที่นั่น เหล่านกแร้งจะบินมาออกันเพื่อแย่งกินร่างและซากศพ จากชื่อเรียกปกติ จึงถูกตั้งให้กลายมาเป็นวัดโคกอีแร้งมาจนถึงปัจจุบัน โดยในช่วงบูรณะวัดพลับพลาชัย ทางการได้ให้เจ้าหน้าที่มาขุดสร้างถนน สร้างจนมาถึงบริเวณหน้าวัด ว่ากันว่าตอนนั้นไม่ว่าขุดลงไปตรงไหนก็จะได้เจอโครงกระดูกถูกฝังเอาไว้เสมอ นอกจากตำนานเรื่องขุดเจอโครงกระดูก โรงเรียนพลับพลาชัยที่อยู่ใกล้ๆ มีนักเรียนหลายคนได้เคยรายงานไว้ว่าเขาได้เจอกับสิ่งแปลกๆตลอดเวลา ตั้งแต่วิญญาณผีหัวขาด ไปจนถึงเรื่องราวอธิบายไม่ได้ในชั้นเรียน เสียงกรีดร้องโดยไม่รู้ต้นเสียงว่ามาจากไหน แม้กระทั่งผีนางรำภายในห้องกิจกรรมของโรงเรียน จนมาถึงยุคนี้ เรื่องราวในอดีตก็ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมๆกับกิตติศัพท์ความเฮี้ยนที่เคยมีก็ไม่ค่อยได้พบเห็นอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ